อัปเดตแผนทองคำนะครับผมประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไปดูทิศทางทองคำกันต่อนะครับวันนี้จะไปทางไหนนะครับเรียกได้ว่า time frame day ครับมีทั้งไส้ข้างบนยาวแล้วก็ไส้ข้างล่างยาวนะตอนนี้ราคามาอยู่ตรงกลางนะครับผมแต่ว่าแนวโน้มนะครับก็ยังคงอยู่ในฝั่งของขาขึ้นอยู่เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมพร้อมกันในคลิปวิดีโอนะครับ มาเริ่มต้นครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูใน time frame เอช สี่ นะครับผม อ่ะทีนี้ครับ ใน time frame เอช โฟร์ เนี่ยเมื่อวานครับที่ราคากดตัวลงมานะครับมา retest โซนแนว demand นะครับที่ สองแปดหกห้า นะครับ สองแปดหกสี่ นะก็จะเป็น demand ชุดนี้นะครับ นี่ครับเป็น demand ชุดนี้ นี่นะครับก็จะเห็นว่าพอราคาลงมา test ปุ๊บมีแรงซื้อกลับขึ้นไปเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ครับราคากำลังจะขึ้นไปนะครับเพื่อ retest โซนบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นโซน supply ละเดี๋ยวไปดูว่าจะทะลุไปได้หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าทะลุนะครับผมราคาก็จะวิ่งขึ้นไปต่อนะครับมีโอกาสสูงถึง สองเก้าหกหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นแนวต้านที่เราคาดการณ์กันไว้ใน คลิปวิดีโอครั้งที่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยไม่สามารถผ่าน supply ได้นะแล้วรอบนี้ครับถ้าเกิดไม่ผ่านแนวต้านบนนะรอบนี้โอกาสที่จะทะลุ demand ตรงนี้ครับมีสูงมากก็น่าจะปรับตัวลงไปที่ สองแปดหนึ่งสอง อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นเป็นโซนที่คาดหวังไว้ว่าราคาเนี่ยอาจจะต้องลงมา test ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ค่อย rebound ขึ้นไปนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับในส่วนของแนวโน้มวันนี้ครับแนวต้านนะครับ อยู่ที่ราคาไหนบ้างนะแล้วก็แนวรับอยู่ที่ราคาไหนบ้างครับที่จะรอเข้าเทรดกันก็เดี๋ยวพาไปดูใน time frame เอช หนึ่ง ครับ เอช หนึ่ง ตอนนี้ครับก็ยังคงอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยของกราฟนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นฝั่งของขาขึ้นนะครับคุณผู้ชมโดยรอบนี้ครับราคาก็มี นี่ครับมีการพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ได้ break out นะครับ break out ทะลุกรอบโซนที่เป็นโซนพักตัวเล็กๆตัวนี้ขึ้นไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเพียงแค่มีการ อ่าเขาเรียกว่าไงพุ่งทะลุไปนะครับเนาะในในตลาดบ่ายนะครับก็น่าจะ พุ่งไปต่อนะครับรอบนี้ส่วนตัวมองไว้ประมาณที่แนวไส้ประมาณนี้นะครับผม อ่ะน่าจะไปต่อที่โซนนี้ อ่ะ ราคาประมาณ สองเก้าสองห้า นะครับเป็นโซนแนวต้านเนาะแล้วก็โซนสุดท้ายนะครับโซนด้านบนนะครับผมก็จะอยู่ที่ สองเก้าสามสี่ นะแล้ว ปลายไส้บนสุดนะครับจุด all time high เดิมอยู่ที่ สองเก้าสี่สอง นะครับก็ให้ไว้ สาม แนวต้านนี้นะหากใครที่จะไปรอหาจังหวะ S นะวันนี้ยังคงอยู่ในฝั่งของ bullish นะครับคุณผู้ชม สองเก้าสองห้า ครับแนวต้านแรกแนวต้านที่สอง สองเก้าสามสี่ แล้วก็แนวต้านที่สามครับสองเก้าสี่สอง นะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวรับครับวันนี้ถ้าทุบลงมาเนาะ แนวรับนี่ <laughs> ด้วยความที่เมื่อวานนี้ราคามันมันทุบไปค่อนข้างแรงนะในในแท่งนี้นะครับแท่งเนี้ยทุบลงมาทุบลงไปค่อนข้างแรงแล้วก็ดีด rebound ขึ้นไปเลยนะก็เอาสักครึ่งแท่งนี้นะครับ <laughs> ก็ก็มีโอกาสเด้ง rebound ได้นั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวให้ให้แนวไว้ประมาณช่วง สองแปดเจ็ดสอง นะครับแล้วก็แนวรับที่สองครับอยู่ที่สองแปดหกสี่นะซึ่งเป็นแนวไส้เดิมแล้วก็แนวรับที่มองว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับของรอบนี้จะอยู่ที่ประมาณสองแปดห้าห้านะครับ ให้ไว้สามแนวรับข้างล่างนะครับถ้าใครที่จะรอหาจังหวะเข้าออเดอร์ B นะรอโซนปลอดภัยหน่อยก็ไปรอที่โซนข้างล่างนะครับผม แนวรับที่หนึ่งครับสองแปดเจ็ดสองแนวรับที่สองครับสองแปดหกสี่แล้วก็แนวรับที่สามครับสองแปดห้าห้า ยังไงลองไปวางแผนกันดูนะครับ โอเคครับแล้วก็นี่เป็น วิเคราะห์เทคนิคนะครับผมประจำวันนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็หากใครที่สนใจนะครับเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกนะครับโบรกเกอร์ FBS นะครับผมก็ฝากผู้สนับสนุนของเพจเราไว้ด้วยละกันนะครับใครที่สนใจอยากเปิดบัญชีเทรดนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยนะครับ